เอาละมาอยู่ในช่วงการสอนเล่นกับ vatemax กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับ kilgroth สาย cri นั่นเอง ช่วง skill ถ้าดูแล้วข้ามไปพลังแฝงเลย เอาละมารู้จักกับ skill ของ kilgroth กันเถอะ เอาละมาเริ่มกันที่ skill ที่ 1 เลยนะ เป็นการพุ่งไปยังตำแหน่งที่กำหนด แล้วถ้าพุ่งโดนก็จะเกิด damage แล้วก็ slow ศัตรู ถ้าเกิดพุ่งโดนเนี่ย จะสามารถลด cooldown ได้ถึง 4 วินาทีเลยนะ การโจมตี 1 ครั้งจะติด passive ซึ่ง passive ก็คือทำให้ตีไวขึ้น สามารถ stack ทับกันได้ 5 ครั้งนะ ส่วน skill 2 เป็นการตี buff ดาบนะ เป็นการตีเพิ่มเลือด แล้วก็มี damage เวทขึ้นมาเสริมในการโจมตีธรรมดาของเราด้วย ส่วน ulti ก็คือกัน CC นะ ก็คือจะไม่โดน stun slow หรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกครั้งที่ตีจะเพิ่มระยะเวลากัน CC อีก 0.3 วินะ เมื่อกด ulti จะได้ stack ตีเร็ว 5 ทันทีเลยนะ แต่ก็เช่นเคยกันอารัมหรืออเลสเตอร์ไม่ได้อยู่ดี อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ นะ การตีครั้งที่ 3 ก็จะตีไกลขึ้นเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดเรากดท่า 2 ก็จะตีไกลตลอดเลย สังเกตได้จากวงนะ จะเห็นระยะการตีในวงใหญ่ขึ้นมานิดนึง เห็นไหม สังเกตใช่ไหม combo ตัวนี้ก็ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนเหมือนเดิมนะ เริ่มจากพุ่งเข้าไปแล้วกด 2 แล้วกด ulti มันจะรีท่า 1 ท่า 2 cooldown ให้ เนื่องจากเราเอาพลังแฝง Devil มากด spin ด้วย เอาละแล้วจังหวะ 2 เนี่ย ก็ดูว่าเรา fight ต่อไหวไหม ถ้าไม่ไหวกดท่า 1 หนีไปเลย แต่ถ้าไหวอ่ะก็พุ่งเข้าไปไล่ต่อได้เลย สายนี้ผมเอา Rage มานะครับผมช่วยเพิ่มอัตราการ cri ส่วนพลังแฝงก็เหมือนเดิมนะครับผม ส่วน item จะเสริม cri เข้าไปนะครับ item ชิ้นนี้จะทำให้อัตรา cri เพิ่มขึ้น แล้วก็ความแรงในการ cri เพิ่มขึ้นนะครับเอาละครับมาดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับสำหรับตัว kilgroth นั้นสามารถที่จะฟาร์มด้วยตัวเองได้ค่อนข้างดีนะครับไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนมาช่วยนะครับผมแต่มันก็มีข้อเสียอยู่ในช่วงต้นเกมนั้น ตัวเราจะค่อนข้างอ่อนแอมากๆเลย ก็ใน meta ปัจจุบันนะครับมันมีแต่ตัวแรงๆทั้งนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น carry มันก็สามารถ burst เราตายได้ง่ายๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเร่งเงินให้นำอีกฝ่ายให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะวิธีใดก็ตาม แต่ก็นั่นแหละครับสำหรับตัว kilgroth มันมีความสามารถที่จะฟาร์มได้ค่อนข้างดีนะครับ มี skill ในการฟื้นฟูเลือด ไม่จำเป็นจะต้องกลับบ้านบ่อยๆนะครับก็เนื่องด้วยเกมนี้มีเตี๋ยวเซียนนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าถูก stun ไปแล้วมันจะสามารถแช่ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วเราโดน stun ค่อนข้างนานมากเลยนะครับ ผมเลยเลือกที่จะเอา kilgroth มาเล่นในเกมนี้ แต่ก็นั่นแหละครับในช่วงต้นเกมที่เรายังไม่มี ulti นะครับผมทำให้เราสามารถที่จะพลาดได้ค่อนข้างง่ายนะครับในจังหวะที่เราถูกแช่ ก็ในจังหวะเมื่อสักครู่นะครับเพียงแค่เสี้ยววิเท่านั้นเองเราติด stun แล้วริกเตอร์มาเติมได้ทันเวลานะครับก็เนี่ยแหละครับเป็นจุดอ่อนใหญ่ๆของ kilgroth นะครับในช่วงต้นเกม มันโดน burst ตายค่อนข้างง่ายมากๆเลย ก็เนื่องจาก rune สายนี้นะครับเป็น rune สาย cri นะครับผมที่ผมจัดเข้ามาทำให้เลือดเราค่อนข้างน้อยนะครับโดยปกติถ้าต้องการความอึดหน่อยจะเอาเป็น Golden Body ก็ได้นะครับผมจะช่วยเพิ่มเกราะเพิ่มเลือดให้เรา ก็ถ้าเกิดเราฟาร์มพ้นช่วงต้นเกมไปแล้วเนี่ยตัว kilgroth จะสามารถเล่นได้สบายขึ้นเลยนะในจังหวะที่เรามี ulti เราจะสามารถหลบหนีจาก fight ได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ก็มีข้อแม้อย่างที่เคยกล่าวไปนะเกมนี้เนี่ยอีกทีมเอาโรมมิ่งเป็นอารัมนั่นเอง ตัวนี้แก้ทางเราได้เต็มๆเลยนะครับผมในจังหวะที่เรากด ulti เขาก็สามารถล็อกเราได้อยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นในจังหวะเข้า team fight นะครับพยายามมองหาอารัมนะครับว่าเขา ulti ไปหรือยัง ถ้าเขายังไม่ใช้ ulti ไปสักทีเนี่ยก็พยายามอย่าเพิ่งเข้า fight นะครับผมพยายามแยกตัวไปดันป้อมหรืออะไรก็ได้นะครับเพื่อเรียกร้องความสนใจให้เขาอยู่แยกกัน ไม่ควรเข้า fight ไปตรงๆนะครับขณะที่อารัมมี ulti อยู่มันเหมือนเป็นการฆ่าตัวตายนะครับผม ก็วิธีการเล่นในช่วงต้นเกมนะครับไม่เข้า fight ได้ก็ดีนะครับผมเพราะว่า damage ของตัวเราค่อนข้างที่จะน้อยนะครับไม่สามารถยืนตบให้อีกทีมตายได้ง่าย ๆ เราจะสามารถเร่ง damage ได้ขณะที่มี item ประมาณ 2-3 ชิ้นนะครับผมก็คือ item เจาะเกราะ item cri แล้วก็ Talon นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในจังหวะต้นเกมนั้นเราจะเป็นการหนีฟาร์มซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมยิ่งไม่มีใครมายุ่งกับเรานะครับตัวปลาไหลถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่สามารถเกิดขึ้นมาแล้วแบกทั้งทีมได้ ถ้าเกิดเราสามารถฟาร์มได้สบายเนี่ยแล้วตังนำอีกฝั่ง ตัวเราแทบจะไม่มีใครหยุดได้เลยนะครับถ้าไม่มีตัวแก้ทางตรงๆอย่างอารัมหรืออเลสเตอร์ถึงแม้เราจะเข้า fight ไม่ได้นะครับตัว kilgroth เนี่ยก็มีความสามารถในการเอาตัวรอดสูงนะครับขณะแยกดันเอาจริงๆนะครับในจังหวะที่ kilgroth แยกดันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ศัตรูอีกฝั่งหนึ่งสามารถที่จะไล่จับฆ่า kilgroth ได้ด้วยการโซโล่จะต้องโถมมาเป็นจำนวนมากนะครับทำให้อีกทีมอ่ะจะต้องเสียเวลาจ่ายจำนวนคนมาหยุดเราไม่ให้เราสามารถดันป้อมต่อได้นั่นแหละครับมันเป็นช่องว่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เพื่อนที่เล่นด้วยกันกับเราอีกฝั่งหนึ่งของ map สามารถเก็บ object ในฝั่งตรงข้ามได้อย่างปลอดภัย หรือสามารถดันป้อมอีกฟากหนึ่งของ map ได้ดียิ่งขึ้น แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดอีกทีมไม่ยอมแบ่งคนมากันป้อมนะครับ ตัวปลาไหลนี่มันไถป้อมได้ยาวๆเลยนะครับ ยันป้อมในสุด คือแป๊บๆเนี่ยปล่อยป้อมไว้กับ kilgroth ถ้าเกิด creep ชนเมื่อไหร่ บอกเลยว่าป้อมแตกระนาวแน่นอน ถึงแม้ว่าเวลาผ่านไปยังไม่ถึง 5 นาทีนะครับ ป้อมยังอึดอยู่ แต่ถ้าเกิดอีกทีมทิ้งป้อมไว้กับเราแบบโดยตรง โดยที่ไม่มีการต่อต้านเลยเนี่ย ตัว kilgroth เป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถที่จะตีป้อมทำให้ป้อมแตกไปได้นะครับผม ก็จากที่เพื่อนๆดูที่ผมเล่นมานะครับ จะสังเกตได้ว่าผมแทบไม่เข้า team fight เลยนะครับ เข้าไปในจังหวะที่เพื่อนเข้ามาช่วยเราเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าตัวเราเนี่ยไม่มี damage พอที่จะจบตัวบางๆ ได้ด้วยตัวคนเดียวอยู่แล้วนะในช่วงต้นเกม เขาจะมี skill หนีหรืออะไรก็แล้วแต่ออกจากเราได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปเข้า team fight บ่อยๆ ก็ได้นะครับ เน้นที่การฟาร์มซะส่วนใหญ่ หลังจากที่เรามี item แบบ ฟูๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถไล่ตบตายได้ทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว carry บางๆหรือว่าตัวแทงก็ตามอันนี้เป็นประโยชน์สำหรับการตอดเลือดนะครับถ้าเกิดตัวที่อยู่ใน offlane ของเราไม่สามารถที่จะรีเลือดได้เนี่ยถ้าเกิดเราสามารถตอดเขาจนเจ็บหนักได้เราจะได้ป้อมของเขาไปแถมอีกด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเขาฝืนที่จะกันป้อมในจังหวะนี้นะครับเนื่องด้วยเขามีเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดนะครับจะมีโอกาสสูงที่เขาจะตายไปด้วยนะครับในจังหวะที่เรากำลังดันป้อมนี้ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปหาเขาก็ได้นะครับถ้าเกิดเขาคิดได้เนี่ยเขาจะหนีกลับบ้านไปเองแต่ถ้าเกิดอยู่เนี่ยเราก็จะได้ป้อมนี้ไปอยู่ดีนะครับหรือถ้าเกิดไม่ได้ป้อมนี้ไปเราก็จะมีโอกาสที่จะตอดป้อมนี้ไว้ให้เลือดน้อยๆได้เพื่อมาเอาป้อมในครั้งหน้าได้ง่ายขึ้นหลังจากดันป้อมของทีมศัตรูได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมีโอกาสเดินในเลนอื่นได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะสามารถเคลียร์ด้านเลนของเราได้สูงขึ้นนั่นเองเนี่ยแหละครับเป็นความน่าเกลียดของ kilgroth นะครับสามารถเข้าไปตอดเลือดป้อมศัตรูได้อย่าง safe zone สุดๆเพราะว่ามี ulti ในการกัน CC นะครับผมศัตรูที่มาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับนอกจากสาด damage ใส่เราเพราะว่าเราเนี่ยไม่ติด stun อยู่แล้วเราเลยสามารถเลือกจังหวะที่จะเข้าหรือจะออกจาก team fight ได้อย่างอิสระสุดๆเลยนะครับวงเล็บนะครับถ้ากรณีไม่มีอารัมหรืออเลเซอร์ในการจับเราในสถานการณ์ปกตินะครับก็ฟาร์มไปแบบปกตินั่นแหละครับหลังจากนั้นก็ดู minimap เป็นครั้งคราวนะครับเหมือนในช็อตนี้นะครับป้อมกลางเพื่อนไม่อยู่นั่นเองเพราะว่าเพื่อนตายอยู่ก็นั่นแหละครับในการมอง minimap จะทำให้เราสามารถเดินมากันป้อมได้ทันเวลานะครับผมก่อนที่ศัตรูจะเอาป้อมของเราไปได้แต่จังหวะที่เราเข้ามากันป้อมนั้นจะต้องประเมินความสามารถศัตรูด้วยนะครับว่าศัตรูอยู่เยอะเกินไปหรือเปล่าถ้าเกิดเขาอยู่เยอะเกินไปเนี่ยเราปล่อยป้อมนั้นแตกได้เลยนะครับในการกระโดดเข้าไปในจังหวะที่ศัตรูพร้อมยัด skill ใส่เรานั้นเราจะเป็นตัวแถมเข้าไปซะเองนะ เอาละครับก็เข้าสู่ช่วงกลางเกมถึง late game แล้วนะครับก็เป็นช่วงของเรานั่นเองเราจะมีความสามารถสูงนะครับในการดันป้อมจะสังเกตได้ว่านะครับถ้าศัตรูกะเวลามากันป้อมได้ผิดนิดเดียวนะครับผม creep ชนป้อมเมื่อไหร่ก็เรียกได้ว่าป้อมแทบจะแตกไปแล้วนะครับถ้าเกิด kilgroth อยู่ตรงนั้นเพราะในจังหวะที่เราตีป้อมนั้นใช้เวลาไม่นานนะครับแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองกว่าศัตรูจะเดินมาป้อมก็แตกไปเสียแล้วนะในจังหวะที่ได้ป้อมเข้าไปนะครับถ้าเกิดศัตรูเป็นตัวที่ CC หนักแต่ว่า damage ไม่แรงมากตัวอย่างเช่นเตี๋ยวเซียนนะครับผมเราสามารถที่จะกด ulti เพื่อหน้าด้านตีป้อมในจังหวะนี้ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่มีความสามารถที่จะ burst ให้ creep เราตายได้หมดในชุดชุดเดียวนั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวอารัมหรือเลสเตอร์อยู่ในทีมฝั่งตรงข้ามเราจะต้องระวังตัวนิดนึงนะครับบางทีเขาอาจจะ flick จับเราแล้วเราตายลงในที่สุดแต่ถ้าเกิดไม่มีตัวพวกนั้นนะครับบอกเลยว่าสบายอันนี้แนะนำไว้นะครับสำหรับผู้ที่เล่น kilgroth นะครับดู minimap บ่อยๆนะครับถ้าเกิดเห็นศัตรูไปโผล่ที่อื่นของ map ไกลๆแล้วเนี่ยแล้ว creep ที่เราทำมาในเลนของตัวเองกำลังเข้าไปชนป้อมฝั่งตรงข้ามนะครับบอกเลยว่า GG กันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเขาจะกลับมากันไม่ทันแน่นอนแต่ถ้าเขากลับไปกันเนี่ยใน team fight อีกฟากหนึ่งของ map เขาจะมีคนไม่ครบนะครับเหมือนในจังหวะนี้คาเฟนี่ไปกันป้อมนั่นเองแต่ก็นั่นแหละครับในจังหวะที่คาเฟนี่ไปกันป้อมของตัวเองอยู่เราก็รับหน้าที่ไปดันที่เลนอื่นต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นการทำ creep wave ให้ชนหน้าบ้านศัตรูตลอดเวลามันจะมีบางจังหวะนะครับที่ศัตรูสื่อสารกันไม่ดีและไม่สามารถที่จะแบ่งคนมากันป้อมได้ในจังหวะชุลมุน ก็เนี่ยแหละครับศัตรูพยายามมากันป้อมที่เราดันไว้ตลอดเวลาเลยนะครับทำให้อีกทีมเนี่ยไม่สามารถที่จะออกนอกบ้านไปทำอย่างอื่นได้เลย ถ้าเขาพยายามแบ่งคนมากันป้อมนี้จำนวนมากเกินไปนะครับผมทำให้ทีมเราสามารถเล่นสบายนะครับในอีกฟากหนึ่งของ map สังเกตนะครับถ้าเกิดศัตรูมาสนใจเรา เพื่อนเราก็ไปทำอย่างอื่นเก็บ object เก็บอะไรได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ดัน creep lane ได้ค่อนข้างง่ายอีกด้วย โดยไม่ต้องถูกดัก gank แต่ในทางกลับกันถ้าศัตรูมาให้ความสนใจด้านบนมากเกินไป ตัวเราก็สามารถที่จะหลอยป้อมของเขาไปได้ฟรีๆอีกด้วยแต่ในช็อตนี้นะครับคาเฟนี่เขาไหวตัวทันนะครับกลับมากันบ้านได้ทัน แต่ถึงยังไงนะครับเราไม่สามารถเอาป้อมนี้ไปได้ก็จริง แต่เราสามารถตอดเลือดป้อมไว้จำนวนมากได้แล้วนะครับก็ถือว่าคุ้มสุดๆไปแล้วนะ ก็กลับมา reset กันใหม่นะครับตัว kilgroth นะครับถ้าเกิดอยู่ในจังหวะที่ safe zone แล้วนะครับผมสามารถดูดเลือดจาก skill 2ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้อง warp กลับบ้านบ่อยๆ เพราะฉะนั้นตัว kilgroth นะครับถ้าว่างเมื่อไหร่ก็กลับมารีเลือดแล้วฟาร์มเก็บตังค์ขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมโดยไม่เสียจังหวะไม่เสียเวลาอีกด้วย นั่นแหละครับทำให้ตังค์ของ kilgroth ในช่วงกลางเกม late game ค่อนข้างดีดนะครับถ้าเกิดต้นเกมสามารถฟาร์มได้สบาย ก็เห็นแล้วใช่ไหมครับ เข้าป่าไปแป๊บเดียวนะครับ ออกมาเลือดเต็มอีกแล้ว หลังจากนี้เราก็ทำหน้าที่เวียนไปเหมือนเดิมนะครับ เคลียร์ creep ทุกเลนทำให้ creep ชนป้อมเขาแล้วเข้าไปหลอยทำอย่างนี้วนไปนะครับทำให้อีกทีมมันไม่สามารถเล่นได้เลยนะครับ ก็เนี่ยแหละครับเป็นความสามารถเด่นๆของ kilgroth นะครับสามารถค้ำ creep สูงได้โดยปลอดภัยนั่นเอง ไม่มีตัวไหนที่สามารถหยุดเราได้นะครับยกเว้นอารัมหรืออเลสเตอร์หรือในอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดอีกทีมอ่ะดักซุ่มเพื่อ burst เราให้ตายนั้นก็ระวังตัวไว้นิดนึงนะครับผมก็ในจังหวะที่ศัตรูหายหมดแบบนั้นก็ระวังพุ่มไว้บ้างนะครับสำหรับตัว kilgroth นั้นถึงแม้จะมีการ CC ที่ดีก็จริง แต่มันไม่ได้การ damage นะครับถ้าอีกทีม burst skill มาพร้อมกัน 5 ตัวตัว kilgroth ก็ตายลงได้เหมือนกัน ก็เนี่ยแหละครับการเล่นของผมดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแต่เป็นการอ่าน minimap ซะส่วนใหญ่ล้วนๆเลยเป็นการสร้าง space ให้ทีมนะครับเพื่อนจะมีโอกาสไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้น ถึงแม้เราจะไม่ได้เข้าไปใน teamfight นะครับ แต่เราก็มีโอกาสที่จะสามารถจบเกมได้ถ้าเกิดศัตรูเผลอ แต่ถ้าเกิดเราสามารถฟาร์มจนของ full จนของแทบจะตันแล้วนะครับ ในจังหวะเข้า teamfight ตัวเราจะเล่นง่ายมากๆเลยนะครับ เข้าถึงตัวบางๆเมื่อไหร่ตัวพวกนั้นไม่มีโอกาสที่จะเถียงและรอดไปได้ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดมีอารามอยู่ใน teamfight เราควรจะให้อารามจับเพื่อนเราไปก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยตัว kilgroth ที่ออกสายนี้มา มันจะมีความสามารถในการดูดเลือดสู้จาก damage ที่ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะที่โดนจับเราจะโดน burst ตายค่อนข้างไวสุดๆ เพราะว่าไม่สามารถรีเลือดขึ้นมาสู้ได้นั่นเอง ก็ GG นะครับสำหรับเกมนี้ใครที่ชอบเล่น kilgroth นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับการโซโล่สุดๆเลยนะครับผมถ้าเกิดใครชอบเล่นคนเดียวไม่ชอบเข้า teamfight แต่มันก็ต้องไปเข้าบ้างนะครับไม่ใช่ว่าฟาร์มอย่างเดียวทั้งเกมเลย ถึงแม้ตัวนี้จะโดนกดไปบ้างนะครับในช่วงต้นเกม แต่บอกเลยว่าถ้าเกิดเราสามารถฟาร์มตีตื้นศัตรูและนำศัตรูได้เมื่อไหร่ ตัวนี้ก็สามารถแบกเกมได้เหมือนกัน ถึงแม้ตัวนี้จะไม่เข้า teamfight ไปช่วยเพื่อนทางตรงนะครับแต่ในทางอ้อมนะครับจะเป็นการดึงดูดให้ศัตรูมาสนใจอยู่เรื่อยๆนะครับโดยการที่เราดัน creep ให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ หรือ creep ชนป้อมแล้วเราพยายามหลอยป้อมของเขาไว้ตลอดศัตรูจะระแวงและไม่สามารถที่จะกรุ๊ปเพื่อ teamfight ได้ตลอดเวลานะ เป็นการแยกศัตรูให้ออกจากกันโดยทางอ้อมนะครับผมเพื่อนเราจะสามารถ fight ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางคร่าวๆสำหรับการเล่น kilgroth ของผมนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะเป็นตัวอะไรต่อไปนั้นรอติดตามนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ